คือการที่คุณประมาทแล้วคุณก็ขับรถแบบไม่มีสติอันนี้คือสิ่งที่อันตรายที่สุดนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ BigBikeOnTheTown ก็ชอบมีน้องๆมาถามครับว่าผมขับ ในเมืองใช้ความเร็วเท่าไหร่ผมขับเร็วไหม ก็ นี่ก็เลยจะมาพูดเรื่องความเร็วในเมืองนะครับ รู้กันว่าผมขับเร็วไหม ดูความเร็วเอาแล้วกันนะครับ อันนี้คือ ข้างในช่องทางด่วนนะครับ ที่รถใช้ความเร็วนะครับ เห็นไหมผมก็จะใช้ความเร็ว ให้มันเร็วมากกว่ารถยนต์นิดนึง เนี่ยอย่างเรามองด้วยตาเนี่ยเราจะรู้ว่ารถยนต์อ่ะน่าจะขับประมาณ 90 80 90ครับ ผมก็จะขับประมาณ100 120นะครับ และทุกครั้งที่เราจะแซงรถอ่ะผมก็จะเบาก่อนเบาเครื่องก่อนทุกครั้ง ไม่ใช่ขับแบบปื๊ดแซงไปเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างอันตรายคือเราเบาเครื่องก่อนให้เขารู้ว่าเอ้ยเรามาแล้วแล้วเรากำลังจะแซง ออกก็ต้องมองเข้าใจไหม คือ มันตอบตรงๆไม่ได้หรอกที่ถามว่าควรใช้ความเร็วแค่ไหนในเมืองขับเร็วเท่าไหร่คือมันไม่มีสูตรตายตัวครับ มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมแล้วก็ ความเหมาะสมในการใช้ความเร็ว อย่างเมื่อกี้เห็นไหมทางข้างนอกคู่ขนานที่เป็นแบบทางรถโล่งๆที่รถเขาวิ่งกันเร็วๆอ่ะ เราก็ต้องใช้ความเร็ว ตามไปอ่ะตามรถไปไม่งั้นถ้าเราขับช้ามันก็อันตราย ในขณะเดียวกันถ้าผมออกมาวิ่งข้างนอก ที่ไม่ใช่ช่องทางด่วน ตรงคู่ขนานผมก็มันก็คือเราก็ใช้ความเร็วให้มันเหมาะสม เนี่ยครับรถเขาเฉลี่ยวิ่งกันเท่าไหร่50ผมก็60 70อย่างเงี้ย คือคุณต้อง ใช้ความเร็วให้เหมาะกับสภาพ แวดล้อมที่อยู่รอบตัวคุณนะครับ อย่าขับเร็วไปและขับช้าไปนะ บางทีความเร็วมันก็ ไม่ได้ทำให้เราอันตรายครับบางทีความเร็วมันก็ทำให้เราปลอดภัย อย่างเมื่อกี้ผมวิ่งคู่ขนานผมวิ่งช่องทางด่วนอะถ้าผมไปขับแบบ30 40 50เหมือนรถ ทั่วไปเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปอย่างเงี้ยก็อันตรายนะเพราะว่ารถข้างในเขาวิ่งกัน100บวกเนี้ย คุณไปขับ40แม่งขับมาแม่งสอยตูดเอา กับการถ้าคุณมาวิ่งคู่ขนานข้างนอกเนี้ยเขาวิ่งกัน50 40 50คุณแม่งซัดหนุน120 103 104ไม่ชนท้ายชาวบ้านเขาสิครับ เนี่ยแล้วก็ขับรถก็หมั่นหัดสังเกตไฟเลี้ยวของรถยนต์นะครับ ถ้าเขาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเรา ก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเอ้ยเขาเปิดแล้วเขาหักจะหักไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยระวังครับเขาเปิดไฟเลี้ยวออกแบบเมื่อกี้รถเมล์เปิดไฟเลี้ยว ขวาผมก็แบบรอดูว่าเขาจะหักออกมาได้ไหมถ้าเขา ออกไม่ได้เราก็ค่อยหลบอะไรอย่างเงี้ยคือ มันต้องหมั่นสังเกตครับไม่ใช่ สักแต่ขับ แม่งไปข้างหน้าอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่อ่ะ ต้องหมั่นสังเกตดูสภาพแวดล้อมรอบข้าง แล้วก็ขับแบบมีสติอย่าเผลอเลย เห็นไหมพอจังหวะที่มันแบบมันไม่ใช่จังหวะปกติอ่ะ เขาจะเข้าไอ้นี่ก็ขับช้าอย่างเงี้ย ผมก็จะเบรกชะลอรอดูว่าทั้งสองรถทั้งสองยนต์รถยนต์ทั้งสองคันอ่ะมึงจะเอายังไง มึงจะขับเร่งไปไหมหรือว่ามึงจะเข้ามาไหมอีกคันนึงอ่ะ เราก็ต้องชะลอดูสถานการณ์ ไม่ใช่เฮียแม่งกูว่าขับพรวดขึ้นไป มันอันตรายครับ ถ้าเขา เมื่อกี้เขาหักเข้ามาโดยด้วยความเร็วอย่างเงี้ยมันก็ชน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ถ้าเราคิดว่าเอ๊ะสถานการณ์มันไม่ปกติ ชะลอ ชะลอเท่านั้น ไม่ชัวร์ชะลอ อย่าเร่งขึ้นไปเนี่ยอย่างไงเห็นไหม เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเลย เยี่ยมมาก เปิดทำพ่อมึงเหรอ ตรงนี้ เลนซ้ายสุดผ่านตลอดนะครับไม่ต้องดราม่า โอ้ยรถอะไรวะจำวะ JSBM เมื่อกี้เห็นแผ่นไม้บนถนนไหม ถนนประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะงั้นผมบอกว่าขับรถต้องมีสติ ตามองถนนตลอด ประเมินสถานการณ์ เนี่ยอย่าดูเส้นเนี้ย ดูความเฉลี่ย ดูความเร็วเฉลี่ยของรถประมาณ60ถูกไหม60เนี่ยผมก็ขับ70 80จริงๆเราไม่ต้องมานั่งซีเรียสกับตัวเลขหรอกครับ ถ้าคนขับรถบ่อยๆอ่ะคุณต้องรู้ว่า เนี่ยความเร็วประมาณนี้รถยนต์เขาขับประมาณนี้ใช่ไหมคุณก็ขับให้มันเร็วกว่ารถยนต์นิดนึง แต่ไม่ต้องไปขับเร็วมาก เนี่ยเวลาผมจะออกผมจะเบี่ยงผมก็จะมองกระจกตลอด เพราะเราไม่รู้หรอกว่าข้างหลังใครตามเรามา อาจจะมีจรวดตามเรามาอย่างเงี้ยเขาจะแซงเรา เหี้ย เดี๋ยวกูก็ขับขึ้นบนนี้พุ่งขึ้นไปข้างบนเลยนี่ <laughs> แล้วก็ตามแยกไฟแดงต่างๆก็เห็นไฟเขียวรถโล่งๆก็ อย่าตะบี้ตะบัน ซัดพุ่งเข้าไปนะครับ อันตรายมากนะครับ ถึงจะเป็นไฟเขียวแล้วก็โล่งๆก็ไม่ควรซัด ข้ามแยกนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คือคุณขับดีถูกต้องแล้วคุณขับถูกกฎหมายถูกต้องแล้วแต่ว่ามันจะมีพวกเหี้ยบางคนนะครับที่ขับฝ่าไฟแดงนะฮะ นั่นแหละครับ เขาฝากมาเราพุ่งไปเพื่อที่จะเร่ง ให้มันทันไฟเขียวก็พอดีอะ ปะกัน ถ้าถามว่าใครผิดเขาก็ผิดอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าใครเจ็บอะดิ มันเจ็บทั้งคู่ไงเผลอๆเราเจ็บกว่ามันไม่คุ้มครับ ทำไมรถติด หยุดอยู่บ้านได้แล้ว ศุกร์เสาร์อาทิตย์เอ๊ะไม่ใช่ผิด เสาร์อาทิตย์จันทร์นี้หยุดงาน ทำไมไม่หยุดอยู่บ้านกันวะ โอ้ย ขอไปหน่อยขอบคุณครับ เวลาซอกแซกรถยนต์ก็ไม่ควรใช้ความเร็วนะฮะ แล้วก็มองกระจกตลอด เวลาจะเข้าก็มอง ว่าเขาให้เราไปไหมถ้าเขาไม่ให้เราไปก็เดี๋ยวเราก็รอหลังเขาก็ได้อย่างนี้ ไม่ใช่แบบเอ้ย กูจะเปลี่ยนช่องทางมุดกูก็ พุ่งไปเลย ออกแล้วพุ่งออกมาเลยโดยที่ไม่ได้แหกตาดูเลย เฮ้ยอ้ำขาวไอ้เหี้ย นี่ครับอันนี้คือ ตัวอย่างของการไม่มีสตินะครับ เห็นความขาวนะครับแล้วก็ไม่ยอมมองถนนนะ หัวเกือบชนต้นไม้ ไม่ควรทำนะครับ <laughs> เนี่ยอ๋อน่ารักไม่ใช่ที่จะดูถนน คันข้างหน้านี่สวยจริงๆ เราก็มาทายว่าคันข้างหน้าคือรถอะไรนะฮะเป็นรถ automatic นะครับแต่ว่าบั้นท้ายสวยมาก ดูแน่นดูเต็มมาก สาวกตัวจริง automatic ออกมาโลด ยี่ห้ออะไรครับ รุ่นอะไร ถ้าให้ผมทายคือ Yamaha A-Shock ถูกปะ ผมว่าน่าจะใช่ เพื่อนๆว่ารุ่นอะไร จัดมาโลดเฮ้ยใครกดแต่ด่าเราวะ อ๋อไม่ใช่ เชี่ย อ๋อมันจะเข้าปั๊มพวกมึงแหกตาดูบ้างมันจะเข้าปั๊ม มึงไปแซงมันอีก รถยนต์เขาก็เปิดไฟเลี้ยวเข้าปั๊มอยู่ ยังจะไปแซงซ้ายมันอีก เนี่ยครับ คือคุณขับรถคุณต้องมอง ว่าพฤติกรรมรถคันข้างหน้าเขาจะทำอะไร เนี่ยเขาเมื่อกี้เขาจะเปิดไฟเลี้ยวเข้าปั๊มก็จะไปแซงซ้ายทำไมแล้วว่าเขาจะเข้าปั๊ม มึงเจอคนบ้าๆแบบเมื่อกี้มันไม่สนใจมึงแซงมามันขับชนมึงอะ แล้วพอชนเสร็จปุ๊บมันก็ลงมาด่ามึงซ้ำอีกครั้งนี่มึงเจ็บด้วยนะแบบมันชนเราปุ้งเราเจ็บมันลงมาด่ามึงอีกว่ามึงไม่ได้แหกตาดูเหรอว่ากูเปิดไฟเลี้ยวเข้าปั๊มเนี่ยมึงแหกตาดูไหมแซงขึ้นมาได้ไง แล้วเราผิดด้วยนะจะบอกให้ ในเคสแบบเนี้ย เพราะว่าเขาอะตีไฟเลี้ยวมาตั้งนานแล้ว แล้วอย่างนึงอะคุณแซงอะ ยังไงคุณก็ผิดเว้ย รถที่กำลังแซงอยู่อะถ้าเกิดอุบัติเหตุณตอนที่กำลังที่จะแซงอะ ยังไงรถคันที่ทำการแซงอะจะผิดรถคันหน้าถูกเสมอ ก็นั่นแหละ เจ็บตัวแถมโดนด่าอีก เพราะงั้นมันสังเกตพฤติกรรมรถคันหน้านะฮะ อย่าขับแบบมึนๆน่ะขับมอเตอร์ไซค์แบบมึนเฮียกูขับไปเรื่อยๆมึนไม่มองสนใจเฮียข้างหลังอันนี้อันตรายนะฮะ สิ่งที่ อันตรายที่สุด ไม่ใช่ความเร็วนะฮะ คือ ประมาทนะฮะ คือการที่คุณประมาทแล้วคุณก็ขับรถแบบไม่มีสติอันนี้คือสิ่งที่อันตรายที่สุดนะฮะไม่ใช่เรื่องความเร็วเลยความเร็วมันคือแบบ ถามว่าความเร็วมันมีส่วนในความ อันตรายไหมมันก็อันตรายฮะเพราะว่าถ้าคุณขับโดยใช้ความเร็วอะแล้วเกิดอุบัติเหตุอะยิ่งเร็วเท่าไหน มันก็ยิ่งเจ็บหนักเท่านั้น แต่สิ่งที่มันทำให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือคุณประมาทนะฮะเอ้ยอยากอยู่ตรงนี้บ้างอ่ะ เอา อยากอยู่ร่มๆบ้างอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขอร่มนิดนึง นี่ฮะ เป็นที่สิงสถิต ของเราไบเกอร์ ปั๊มปั๊มปั๊ม จะเลี้ยวจะเปลี่ยนเลนก็ตีไฟนะครับ ติดแล้ววะไฟ รถไฟ จะไหลมาแล้วเฮ้ย เอ๊ะข้างบนกับข้างล่างวิ่งสวนกัน เวลาจะแซงรถมอเตอร์ไซค์เล็กก็ ขับห่างๆนะฮะขับห่างๆอย่าขับเข้าไปใกล้เขานะครับ โอเคครับวันนี้ก็ อัดมานานแล้วครับ ขอตัดจบวิดีโอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้าชอบก็ฝาก Subscribe ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับช่องเราจะได้โตๆไปด้วยกันนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหน อยากเป็นส่วนหนึ่งของ BigBikeOnTheTown นะครับ ก็สามารถอุดหนุนสติกเกอร์ช่องเราได้นะครับจะได้เอาไปติดรถติดหมวกอะไรอย่างเงี้ยเวลาขับผ่านกัน ขับเจอกันจะได้รู้ว่าเราคือครอบครัวเดียวกันนะครับ โอเคครับเอาเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขับขี่ปลอดภัยและมีสตินะครับ สวัสดีครับ